ก็เกิดการป่วยนะครับเห็นไหมครับสะสมมากๆเราร่างกายเราก็ป่วยได้นั่นเองนะครับพอป่วยแล้วร่างกายก็อ่อนแอทำให้เกิดโรคเห็นไหมครับอที่หนึ่งอาหารไปแล้วใช่ไหมครับแล้วก็อที่สอง ปัจจัยที่ทำให้คนเราป่วยคืออะไรครับอากาศใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรครับ อากาศทุกวันนี้เป็นไงครับในเรื่องของยกตัวอย่างแล้วกันเนาะฝุ่น สองจุดห้า พี เอ็ม เป็นไงครับภาคเหนือโอ้โหเชียงรายเชียงใหม่นะครับข่าว โอ้โหเรียกว่าข่าวว่าไม่ใช่หมอกนะครับฝุ่นใช่ไหมครับฝุ่นนี่โอ้โหเยอะมากๆนะครับหลายท่านก็นะครับพบเจอกับปัญหาฝุ่นนะครับหรือหลายท่านก็อยู่กับสภาวะกลุ่มโรงงานต่างๆเนี่ยเห็นไหมครับนะครับเราก็สูดดมสารพิษสารเคมีนะครับอากาศนะครับเข้าสู่ปอดเรานะครับทำให้ร่างกายของคนเราเนี่ยเกิดการเจ็บป่วยนะครับอที่สองนะครับอที่สามนะครับอุจจาระนะครับคนเรารับประทานอาหารจะเป็นต้องขับถ่ายทุกๆวันใช่ไหมครับ ถ้าคนใดรับประทานอาหารแล้วไม่ขับถ่ายเนี่ยมันก็เกิดการ หมักหมมใช่ไหมครับหมักหมมแล้วก็ ขับถ่ายไม่ออกนะพอเรารับประทานอาหารเข้าไปมากๆมันก็ไปอ่าอยู่ที่กระเพาะอาหารหรือลำลำไส้ใหญ่ของเราอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับพออยู่นานๆมันก็เกิดอะไรครับเกิด การอะไรกันบูดการเน่าใช่ไหมครับเพราะว่าลำไส้ของคนคนเราเนี่ยยาวมากๆนะครับสังเกตไหมว่าเวลามันบูดมันเน่าเนี่ยนะครับมันเกิดอะไรครับเกิดกรดต่างๆนะครับพอกรดตรงนั้นก็มา อ่าเขาเรียกว่าไงมากัดกร่อนเนื้อเยื่อเราเพราะว่ามนุษย์เนี่ยร่างกายของเราเกิดจากเซลล์เกิดจากเนื้อเยื่อเห็นไหมครับพอกัดกร่อนมากๆก็ทำให้คนเราป่วยเป็นมะเร็งลำไส้เห็นไหมครับเป็นโรคนู้นโรคนี้ตามมานะครับอันนี้คืออที่สาม นะครับแล้วจะอที่สี่ที่จะให้ของเราแข็งแรงก็คือในเรื่องของการอะไรครับ ออกกำลังกายใช่ไหมครับอ่าออกกำลังกายเดี๋ยวนี้ อ่าหลายๆท่านบอก เรามีเวลาไหมครับ <laughs> ไม่มีเวลาใช่ไหมครับ โอ้โหเดี๋ยวนี้บางคนบอกว่าทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับจันทร์ถึงศุกร์บางคนจันทร์ถึงเสาร์วันอาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดทำโอต่อด้วยนะครับไม่มีเวลานะครับที่จะออกกำลังกายนะครับอันนี้ก็คือเป็นปัจจัยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการนะครับอนะครับก็คือการเอนกายนะครับการพักผ่อนเห็นไหมครับเดี๋ยวนี้ก็คือของคนเราเนี่ย การพักผ่อนนอนหลับเนี่ยบางคนนอนดึกใช่ไหมครับนอนดึกร่างกายก็ไม่สามารถ ผลิตฮอร์โมนซ่อมแซมร่างกายของคนเราได้เห็นไหมครับ รวมถึงบางคนมีปัญหาความเครียดใช่ไหมครับโอ้ไหนจะพิษเศรษฐกิจไหนจะเรื่องของ อะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยต่างๆนะครับทำให้อ่าร่างกายของคนเราเนี่ยเสื่อมนั่นเองนะครับ ในที่นี้นะครับหกอนี้ในในที่นี้คือมีท่านใด ปฏิบัติครบทั้งหกอไหมครับ โอ้โหบางคนบอกว่าออกกำลังกายก็ไม่ได้อาหารก็กินไม่ครบห้าหมู่ใช่ไหมครับ บางคนนั้นปฏิบัติได้ไม่ถึงหกอนะครับแน่นอนครับถ้าเราปฏิบัติได้ไม่ถึงหกอเนี่ยมันก็ทำให้ร่างกายของคนเราเนี่ยเกิดการเจ็บป่วยได้นะครับทีนี้มาดูว่า
อารมณ์ ออกกำลังกาย
นะครับเมื่อ
อารมณ์
ฮัลโหลครับอ่าทีนี้มาดูว่า นะครับในเมื่อ ในหกอเนี่ยเราไม่สามารถปฏิบัติตามได้นะครับทีนี้เราจะมีตัวช่วยยังไงแน่นอนครับวันนี้ นะครับอ่าในเรื่องของสุขภาพของเรา เนี่ย ในเมื่อหกอเราไม่สามารถทำตามครบได้แต่วันนี้นะครับในบริษัทจอยคอยเรามีนะครับสินค้านะครับเกี่ยวกับสุขภาพนะครับที่จะดูแลให้กับทุกท่านนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนั่นก็เป็นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งเป็น best seller นั่นก็คือยาน้ำสมุนไพรจีนหย่งเหิง นะครับทีนี้มาดูว่าสมุนไพรจีนหย่งเหิงของเรานั้นดีอย่างไรนะครับสำหรับคนดูแลสุขภาพนะครับอันนี้ของเรานะครับสมุนไพรจีนหย่งเหิงของเรานะครับมีโรงงานผลิตนะครับได้มาตรฐานของเรานะครับทุ่มงบนะครับ สองร้อยล้านเลยทีเดียวนะครับบนเนื้อที่สามไร่นะครับกระบวนการผลิตนะครับเครื่องมือเครื่องจักรนะครับของเราก็ได้ทันสมัยนะครับเรามีการตรวจสอบนะครับ แน่นอนครับ สมุนไพรจีนหย่งเหิงของเราเนี่ยยังได้รับในการขึ้นทะเบียนยาเลขที่ จี แปดสองแปดทับหกศูนย์ นะครับรับรองโดยกระทรวงสาธารณสุข โอ้เป็นไงครับอ่าหลายหลายผลิตภัณฑ์เป็นแค่อ่าอาจจะเป็นอย.นะครับแต่ทุกท่านรู้ไหมครับว่าการที่เราเนี่ยในอ่ายงเหิงของเราเนี่ยกว่าที่เราจะมาเป็นเลขที่ทะเบียนยาได้นะครับเราต้องผ่านอะไรครับต้องผ่านการอ่าเป็นอย.มาแล้วนะครับถึงห้าปีเลยทีเดียว นะครับโอ้โหไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับต้องผ่านเนี่ยอย.ถึงห้าปีนะครับต้องตรวจสอบแล้วตรวจแล้วตรวจอีกนะครับ นะครับจนกว่าเราจะขอเลขที่ทะเบียนยาได้เห็นไหมครับแสดงว่าอะไรครับทุกท่านแสดงว่าวันนี้นะครับเรามีสินค้าที่ดีนะครับและได้คุณภาพนะครับที่สามารถตอบโจทย์ให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับรับประกันได้เลยว่าทุกท่านได้ดื่มของดีนะครับแล้วก็มีคุณภาพนั่นก็คือสมุนไพรจีนหย่งเหิงของเรานั่นเองนะครับทีนี้หน้าที่หลักทำอะไรครับในหย่งเหิงของเรานะครับข้อที่หนึ่งนะครับบำรุงร่างกายสร้างเซลล์บำรุงเซลล์นะครับเพราะว่าของเซลล์ของเราเนี่ยในหนึ่งวันเนี่ยตายทุกๆสามล้านเซลล์เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ข้อที่สองนะครับปรับสมดุลในร่างกายหยินและหยางนั่นเองนะครับ ข้อที่สามขับล้างสารพิษนะครับเพราะว่าร่างกายของคนเราเนี่ยเรากินสารพิษอย่างนี้หกอเข้าไปอาหารอากาศต่างๆอยู่แล้วนะครับวันนี้นะครับให้สมุนไพรจีนเหิงเราก็ทำหน้าที่ขับล้างสารพิษในร่างกายของเรา นะครับนอกจากนั้นนะครับยังบำรุงนะครับ เก้าระบบในร่างกายด้วยไม่ว่าจะเป็นระบบ หายใจนะครับระบบประสาทระบบ อะไรครับขับถ่ายของเสียระบบสืบพันธุ์นะครับระบบหัวใจ ระบบกล้ามเนื้อนะครับระบบฮอร์โมนแล้วก็ ระบบเพิ่มภูมิต้านทานโรครวมถึงระบบย่อยอาหารอีกด้วยนะครับอันนี้โอ้โหเรียกได้ว่าครอบจักรวาลในร่างกายของเราเลยทีเดียวนะครับ มาดูต่อนะครับ นะครับสมุนไพรจีนหย่งเหิงของเราเนี่ยมีสมุนไพรทั้งหมดสามสิบกว่าชนิดนะครับเป็นทั้งตัวมีทั้งตัวยาหลักตัวยารองตัวยาเสริมนะครับแต่วันนี้นะครับผมจะขออนุญาตนะครับ พูดถึงในเจ็ดสมุนไพรหลักชั้นเลิศในหย่งเหิงว่ามีอะไรกันบ้างนะครับถ้าวันนี้พูดถึงสามสิบกว่าตัวโอ้โหเกรงว่าจะกินเวลาของทุกท่านหลายๆท่านนะครับโอเคมาดูว่าเจ็ดสมุนไพรจีนหลักของของหย่งเหิงนี่มีอะไรกันบ้างแล้วแต่ละตัวเนี่ยเขาช่วยในเรื่องอะไรกันบ้างนะครับมาดูต่อครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ โอ้ตังถังเช่านะครับเชื่อว่าทุกท่านคงจะได้ยินแล้วนะครับตังถังเช่าสรรพคุณยังไงครับอ่าสรรพคุณชะลอความแก่รักษาโรคหอบหืดภูมิแพ้ขยายหลอดลมแก้ไอ ลดระดับน้ำตาลในเลือดปรับความดันโลหิตแก้ไตอ่อนแอเป็นยาบำรุงหลักอาการเหนื่อยล้าช่วยให้นอนหลับง่ายนะครับเพิ่มภูมิต้านทานโรคโอ้ในทางคลินิกนะครับยังร่วมในการใช้รักษามะเร็งด้วยนะครับอ่าฟังอย่างนี้แล้วท่านบอกเฮ้ยถังเช่านะครับทุกท่านมาดูบรรทัดล่างเห็นไหมครับ นะครับทุกท่านอาจจะบอกว่าถังเช่าเนี่ยอาจจะเจอมาหลายหลายที่นะครับแต่ของเราเนี่ยอย่าลืมนะครับว่า อ่าในโหย่งเหิงของเราเนี่ยท่านประธานบอกแล้วว่าของเราต้องเกรด A เท่านั้นนะครับของเรานี้ใช้นะครับเกรด A ในโหย่งเหิงก็คือนะครับกิโลกรัมละเท่าไหร่ทุกท่านดูนะครับตัวแดงๆเป็นไงครับห้าแสนนะครับถึงสองล้านห้าแสนบาทเลยทีเดียวนะครับแน่นอนครับถ้ามันเป็นเกรด A เนี่ยแน่นอนนะครับตัวมันจะใหญ่นะครับสรรพคุณมันจะดีนะมันจะได้คุณภาพแน่นอนครับถ้ามันมีคุณภาพแบบนี้แล้วนะครับมันจะทำให้เวลาเราดื่มเราในโหย่งเหิงเราเนี่ยเวลาเราดื่มเข้าเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรง นะครับตรงนี้นะครับนี่คือสรรพคุณของทางถังเช่านั่นเองนะครับมาดูตัวต่อมาครับ ตัวต่อมาคืออะไรครับเต็กยงนะครับเต็กยงหรือเขากวางอ่อนนั่นเองนะครับในเต็กยงนะครับจะมีนะครับ ส่วนสารสำคัญอยู่ตัวหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าสาร ไอ จี เอฟ วัน นะครับตรงนี้สาร ไอ จี เอฟ วัน นะครับเปรียบเสมือนอะไรครับสาร ไอ จี เอฟ วัน เนี่ยก็เปรียบเสมือน growth hormone นะครับ growth hormone เป็นยังไงครับก็คือเปรียบเสมือนว่าอ่าในร่างกายของของเราเนี่ยจะมี growth hormone อยู่ทุกคนนะครับทุกท่านแต่จะมีมากในวัยไหนครับในวัยเด็กและวัยหนุ่มสาวสังเกตไหมครับว่าเฮ้ยทำไมวัยเด็กวัยหนุ่มสาวเนี่ยผิวพรรณสดใสเต่งตึง นะครับแต่ทำไมเวลาเราเริ่มเข้าเลขสี่เลขห้าเลขหกทำไมผิวพรรณเราเหี่ยวย่นผิวพรรณเรามีกระมีอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นไหมครับ นั่นนะก็คือเขาเรียกว่าอะไรครับ อ่าสาร ไอ จี เอฟ วัน หรือ growth hormone เราเนี่ยมันลดน้อยถอยลงนะครับแน่นอนครับในโหย่งเหิงเรามีเต็กยงนะครับเวลารับประทานเข้าไปมันทำให้ growth hormone ของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับบางคนอ่ารับประทานแล้วทำไมผิวพรรณสดใสเต่งตึงย้อนวัยได้นะครับเพราะว่ามีเต็กยงนะครับก็คือสรรพคุณเขานะครับชะลอความแก่เห็นไหมครับกระตุ้นการอ่าสร้างเม็ดเลือดแดงนะครับระงับการอักเสบบรรเทาอาการปวดข้อนะครับปวดข้อรูมาตอยด์ต่างๆบำรุงไตนะครับ ช่วยเขาเรียกว่าฮอร์โมนทางอ่าเพศได้หลายตัวนะครับแล้วก็ช่วยกระตุ้นนะครับการต้านทานให้แข็งแรงมากขึ้นเห็นไหมครับเต็กยงในตัวนี้ตัวต่อมาครับมาดูต่อครับโตตงนะครับโตตงตัวนี้นะครับช่วยในเรื่องอะไรครับอ่าหลายท่านบอกโตตงนี่ก็คือเห็นนะครับ อ่าเอาไปดองเอาไปดองเหล้าใช่ไหมครับอ่าแต่ของเรานะครับถ้ามาทานใช้เกรด A นะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าสรรพคุณเขาเนี่ยบำรุงไตบำรุงตับนะครับแล้วก็เกี่ยวกับพวกอ่าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกนะครับเกี่ยวข้ออักเสบต่างๆตรงนี้นะครับ ตัวนี้ครับใช้ได้ดีมากนะครับ แล้วทำให้อ่าคนเราเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะเกี่ยวกับหย่อนสมรรถภาพทางเพศหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็ยังช่วยได้นะครับ อ่าตัวตรงนะครับ ตัวนี้ตัวต่อมานะครับ ในเรื่องของอ่ามีตังกุยนะครับ ตังกุยนะครับสรรพคุณของเขาก็คือบำรุงเลือดนะครับ รักษาโรคโลหิตจางเกล็ดเลือดน้อยค่าเลือดต่ำนะครับ ตรงนี้แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของขยายหลอดเลือดแดงนะครับ และเกี่ยวกับอ่าปัญหาเกี่ยวกับสตรีนะครับ ประจำเดือนมาไม่ปกตินะครับ หรือบางท่านเนี่ยระบบเลือดไม่ดีนะครับ ตรงนี้เราก็มีตังกุยนะครับ ในช่วยในเรื่องของเสริมสร้างให้ระบบเลือดของเราดีขึ้นนะครับ ถ้าเลือดเราสะอาดเราดีนะครับ เราก็จะมาแข็งแรงนะครับ ตัวต่อมาครับปักคีนะครับ ปักคีตัวนี้นะครับ ช่วยในเรื่องของอะไรครับอ่าบำรุงหัวใจนะครับ เพิ่มเลือดไปหล่อเลี้ยงหัวใจนะครับ แล้วก็บำบัดอาการเหนื่อยล้าใช่ไหมครับ หรือ อ่าบำรุงเลือดลมนะครับ ช่วยในเรื่องของการขับลมขับปัสสาวะใช่ไหมครับ บางคนสังเกตไหมครับว่าอ่ารับประทานอาหารหรือทานอะไรเข้าไปเนี่ยบางทีมันจุกเสียดแน่นเฟ้อนะครับ หรือบางคนเนี่ยมีกรดมีแก๊สในกระเพาะอาหารเยอะๆนะครับ ตรงนี้ก็อ่าอันตรายนะครับ แต่ว่านะครับของเรามีปักชีนะครับ ช่วยในเรื่องของการขับลมนะครับ ขับปัสสาวะอ่าเห็นไหมครับ บางคนปัสสาวะมากระปิดกระปอยอะไรพวกนี้ครับนะครับ แล้วก็ ยังช่วยในเรื่องของอ่ามีผลวิจัยในการยับยั้งเซลล์มะเร็งด้วย เห็นไหมครับว่าปักชีเนี่ยยังมีสรรพคุณนะครับช่วยในการยับยั้งเซลล์มะเร็งด้วย เดี๋ยวทุกช่วงท้ายๆก็จะได้เห็นเห็นเคสนะว่าทำไมเออโรคมะเร็งถึงดีขึ้นนะครับ บางคนทานยงถึงแล้วนะครับทำไมถึงดีขึ้นนะครับ โอเคครับตัวต่อมานะครับ เกากี้นะครับ ในเกากี้โอ้โหตัวนี้มีสารเบต้าแคโรทีนที่สูงมากๆนะครับ ตัวนี้หลายท่านอาจจะเห็นในการต้มใช่ไหมครับอ่าในต้มจืดหรืออะไรพวกนี้นะครับ แต่อย่าลืมว่าของเราเนี่ยเป็นวัตถุดิบเกรด A นะครับคำว่าเกรด A นี่คือต้องเป็นชั้นหนึ่งชั้นเลิศนะครับ เพราะว่าในหยงเหิงเราเนี่ยต้องเป็นนะครับเกรด A เท่านั้นนะครับสรรพคุณนะครับในเรื่องของบำรุงสายตานะครับ แล้วก็ในเรื่องของอะไรครับเกากี้ อ่าลดไขมันในเลือดนะครับ เห็นไหมครับ บางคน ผมผอมไม่ใช่ว่าไม่มีไขมันในเลือดนะก็มีนะครับนะครับ แต่ตรงนี้เรามีในเรื่องของเกากี้นะครับ ช่วย อ่าในเรื่องของลดไขมันในเลือดได้ด้วยนะครับ บางคนรับประทานอาหารของมันของอะไรต่างๆ สะสมในร่างกายเยอะเห็นไหมครับ มันก็เกาะตามเส้นเลือดตามผนังต่างๆ ในหลอดเลือดของเรานะฮะเราพอรับประทานอ่ายงเหิงนั้นมีเกากี้เนี่ยทำให้อ่าหลอดเลือดของเราสะอาดมากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ยังช่วยบำรุงสายตานะครับหลายๆท่านเฮ้ยทำไมฉันดื่มยงเหิงไป ตอนแรกเฮ้ยสายตามันฝ้าฟางสายตามองการมองไม่ชัดมองอะไรเงี้ยบางคนใส่แว่นนะแต่พอดื่มยงเหิงต่อเนี่ยบางคนทำไมเฮ้ยฉันไม่ต้องใส่แว่นแล้ว หรือบางคนไม่บอกว่าเออฉันมองเห็นได้ชัดขับรถสบายเลยเห็นไหมครับตรงนี้เรามีเกากี้ เห็นไหมครับอ่ะตัวต่อมานะครับ ปักตังเซียมนะครับ ปักตังเซียมตัวนี้นะครับสรรพคุณของเขานะครับบำรุงอ่าม้ามบำรุงเกี่ยวกับ อ่าปอดนะครับ แล้วก็เพิ่มภูมิต้านทานนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือ อ่าในทางคลินิกจีนเนี่ยและญี่ปุ่นนะครับใช้ใน ในการนะครับสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้ป่วยที่เป็นเกี่ยวกับโรคมะเร็งด้วยแล้วก็ลด ผลข้างเคียงด้วยนะครับเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยเห็นไหมครับว่าตรงนี้ยังช่วยในเรื่องของ ยับยั้งเกี่ยวกับมะเร็งด้วยเห็นไหมครับว่าทำไมยงในยงถึงเราถึงดีเพราะว่าเรามีปักตังเซียมอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็น อ่ารูปนี้ก็จะเป็นในเรื่องของงานผลวิจัยนะครับในห้องแลบนะครับก็ พบว่านะครับใน โหย่งเหิงของเราเนี่ยเอาไปเขาเรียกว่าอะไรเอาไป ทดลองกับเซลล์มะเร็งนะครับสามารถนะครับยับยั้งเซลล์มะเร็งฆ่าเซลล์มะเร็งได้ถึงสี่ชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นมะเร็งลำไส้มะเร็งต่อมลูกหมากนะครับมะเร็งตับมะเร็งเต้านมเห็นไหมครับโดยการเอาสกัดแอลกอฮอล์ออกแล้วก็เอามาใส่กับของเซลล์มะเร็งนะครับผมปรากฏว่าโอ้โหเซลล์มะเร็งตายหมดเลยเห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้คือเป็นตารางนะครับเป็นรูปแบบของ การทดลองนะครับกับเซลล์มะเร็งทั้งสี่ชนิดนะครับเพียงใช้ยงเหิงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเห็นไหมครับความเข้มข้น โอเคอันนี้ก็เป็นตัวเลขนะครับตัวเลขเห็นไหมครับว่าอ่าตัวเลขเนี่ยเขาเรียกอันนี้คือเป็น natural killer cell นะครับก็คือเปรียบเสมือนเซลล์พิฆาตนะครับเห็นไหมครับว่าเวลาเราดื่มหยงเหิงเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะทำให้ เอ็น เค cell นะ เอ็น เค cell เราเพิ่มมากขึ้นนะครับพอเพิ่มมากขึ้นเนี่ย เอ็น เค cell ก็เปรียบเสมือน อ่าทหารเอกอ่ะเอาไว้ทำไมครับเอาไว้อ่าสู้รบกับสิ่งแปลกปลอมนะครับที่จะเข้ามาในร่างกายของคนเรา นะครับอ่าอันนี้เห็นไหมครับว่า ท่านดรสมชายเนี่ยท่านได้ทำการทดลองกับตัวท่านเองเลยนะครับว่าก่อนที่ท่านนะครับตอนช่วงนี้ท่านอ่า ฉีดวัคซีนนะครับท่านลองดูซิว่า อ่าท่านลองไม่ไม่ดื่มหยงเหิงประมาณหกเดือนอ่ะมาดูนำมาดูนะครับว่า เอ็น เค cell ครับทีแรก พอท่านไม่ดื่มหยงเหิงหกเดือนระหว่างตอนฉีดวัคซีนครับ เอ็น เค cell ท่านนะครับลดลงนะครับเหลือแค่ไม่เท่าไหร่เองนะครับแต่พอปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับท่านได้กลับมาดื่มนะครับหยงเหิงนะครับตอนอ่าผลปรากฏว่าอะไรไงครับ เอ็น เค cell นะครับท่านเพิ่มมากขึ้น เห็นไหมครับขึ้นมาแปดร้อยยี่สิบห้าเลยนะครับแต่พอดื่มต่อเนื่องนะครับจากแปดร้อยยี่สิบห้ามาถึงสองพัน ยี่สิบสองนะครับ เอ็น เค cell ของท่านนะครับเพิ่มถึงนะครับ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เลยทีเดียวนะครับแต่ทำไมนะครับจะมาเจาะลึกว่าทำไม ถ้า เอ็น เค cell เราเยอะทำไมมันมันถึงดียังไงนะครับแน่นอนครับว่ามนุษย์คนเราเนี่ย เอ็น เค cell จะอยู่ที่ อ่า สามถึงห้าร้อย ใช่ไหมครับอ่าทั่วไปนะครับเขาบอกแล้วว่าถ้ามนุษย์คนเราเนี่ย เอ็น เค cell ไม่ไม่สามถึงห้าร้อยเนี่ยยังมีโอกาสเป็นมะเร็งนะครับสูงอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าคนใดเนี่ย เอ็น เค cell เนี่ย อ่าต่ำกว่าสองร้อยแน่นอนครับคุณมีโอกาสเป็นมะเร็งที่ไวและสูงมากๆนะครับแต่ท่านประธานเป็นไงครับพอดื่มหยงเหิงต่อเนื่องนะครับผลปรากฏว่าไปตรวจนะครับ เอ็น เค cell ขึ้น สี่พันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เลยทีเดียวเห็นไหมครับพอ เอ็น เค เซลล์ เราเยอะเนี่ยมันก็สามารถเอาไปเขาเรียกว่าไปสู้กับเชื้อมะเร็งนะครับสิ่งแปลกปลอมอนุมูลอิสระ นะครับเอาไปมันเขาเรียกว่ามันไป อ่าไปต้านอนุมูลอิสระได้อนุมูลอิสระคืออะไรครับอนุมูลก็คืออนุก็คือเล็กๆอ่ามูลก็คือขี้หรือขยะ เห็นไหมครับอ่าอนุมูลอิสระก็คือสิ่งที่มันลอยไปลอยมาร่างกายนะคือเปรียบเสมือนว่าสิ่งแปลกปลอมเนี่ยที่มันลอยอยู่ในร่างกายเราเกิดจากการอะไรครับการพักผ่อนไม่เพียงพอการรับประทานอาหารการ อ่าสูดดมอากาศความเครียดต่างๆเห็นไหมครับอ่าเหมือนหกอที่เราพูดไปนะครับอันนี้คือนะครับพอพอเราดื่มโหย่งเหิงเข้าไปต่อเนื่องเนี่ยมันจะสร้าง เอ็น เค เซลล์นะครับทำให้ไปสู้กับเซลล์มะเร็งได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ทำให้ของคนเราเนี่ย นะครับพอ เอ็น เค เซลล์ ขึ้นไปถึง สี่พัน เนี่ยแน่นอนครับไม่มีโอกาสเป็นมะเร็งอย่างแน่นอน นะครับอ่านั่นแหละท่านบอกว่าอ่า เชื่อไหมครับว่าบางคนเนี่ยลงทุนถึงขนาดขั้นแปลว่า ไป boost อะ boost เอ็น เค เซลล์ อะบางคนเนี่ยทุกท่านรู้ไหมว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับการที่จะไป boost เอ็น เค เซลล์ ของเราเนี่ย บางท่านนะหมดไปเป็นแสนนะครับต่อเห็นไหมครับแต่วันนี้นะครับทุกท่านโชคดีมากๆทุกท่านได้มาอ่ารู้จักกับสมุนไพรจีนยงเหิงเห็นไหมครับทุกท่านสามารถดื่มต่อเนื่องนะครับดื่มเป็นประจำนะครับเดี๋ยว เอ็น เค เซลล์ เราแข็งแรงมากขึ้นนะทุกท่านก็อ่าร่างกายแข็งแรงนะครับแน่นอนไม่ต้องไป boost เป็นแสนมันเหมือนเหมือนคนรวยที่เขาทำกันนะครับดื่มยงเหิงนะสุขภาพดีมีรายได้ด้วยนะครับโอเคครับ เห็นครับเห็นไหมครับว่า อ่าอย่างนี้รูปก็คือนะสี่สิบเอ็ดกับหกสิบเอ็ดเห็นไหมครับยิ่งดื่มยิ่งหล่อ <laughs> ยิ่งหล่อขึ้นเห็นไหมครับอ่า เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับตัวอย่างนะครับเคสที่ยากกับโรงพยาบาลเดี๋ยวมาดูครับว่า อ่าโรคที่ยากกับโรงพยาบาลแต่ทำไมมันง่ายกับหยงเหิงมาดูนะครับ นี่ครับอันนี้นะครับ อ่าหลายๆท่านก็เห็นหน้าเห็นตากันอยู่แล้วครับผู้นำระยองเรานะครับเจ๊ชูนะครับคุณนิยมนิ่มน้อย นะครับโหว่าอดีตของท่านเนี่ยป่วยถึงเจ็ดโรคนะครับแล้วก็ถึงขั้นแบบโรคเป็นโรคเกี่ยวกับร้ายแรงก็คือเนื้องอกในมดลูก นะครับท่านก็ได้เปิดใจนะครับดื่มสมุนไพรจีนยงเหิงนะครับจากก้อนเนื้อที่โต นะครับพอดื่มต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับ ก้อนเนื้อนะครับเนื้อมดลูกนะครับก็ฝ่อลงฝ่อลงนะครับจนหลุดไปเลยเห็นไหมครับแล้วก็สังเกตดูครับหน้าตาพอระบบเลือดดีเห็นไหมครับสับรูปซ้ายนี่คือระบบเลือดอาจจะไม่ดีนะครับก่อนดื่มเห็นไหมครับแต่พอระบบเลือดเราดีขึ้นนะครับนะครับรูปขวามือหลังดื่มก็ผิวพรรณสดใสตึงๆปัจจุบันก็โอ้โหเป็นไงครับ <laughs> จากเจ็ดโรคเหลืออยู่สองโรคใช่ไหมครับ ถุงเงินโป่งพองเงินทองขึ้นลาใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ความสวยลงตับนะฮะที่ชูบอก นะครับโอเค นะครับอ่าต่อมานะครับ ผดผื่นคันนะครับเห็นไหมครับว่า อาการผดผื่นคันเนี่ยเกิดจากสารพิษสารเคมีในระบบเลือดเราสูงนะครับบางทีเราไม่รู้นะครับว่าในร่างกายของคนเราเนี่ยมีสารพิษสารเคมีในระบบเลือดมากแค่ไหนนะครับแต่เวลาเราดื่มหยงเหิงบางคนตกใจทำไมฉันดื่มหยงเหิง อ่ามีอาการผดผื่นเนี่ยครับเขาเรียกว่ามันมีอาการขับทิ้งเห็นไหมครับมันก็จะขับออกทางผิวหนังของคนเรานั่นเองนะครับพอเราขับออกทางเหงื่อทางผิวหนังเนี่ยเห็นไหมครับพอเราขับออกไปพวกสารพิษสารเคมีมันออกจากร่างกายเราไปแล้วเนี่ยผิวพรรณเราจะกลับมาดีนะครับเห็นไหมครับ อืมตรงนี้ก็เป็นเคสเกี่ยวกับมะเร็งตับ อ่ามะเร็งตับนะครับสังเกตได้ว่าก่อนดื่มในท้องจะเนี่ยเห็นไหมครับท้องบวมเลยเห็นไหมครับแล้วหลังดื่ม เห็นไหมครับสังเกตดูซ้ายรูปขวาครับเห็นได้ชัดนะครับอันนี้คือความมหัศจรรย์ของหยงเหิง นะครับอันนี้มะเร็งกระดูกนะครับนอนติดเตียงเห็นไหมครับ นี่นะครับนอนติดเตียงแล้วครับพอดื่มหยงเหิงต่อเนื่องเป็นไงครับโอ้โหตื่นเช้ามาลุกออกไป ขับมอเตอร์ไซค์นะครับออกไปซื้อของนะครับภรรยาตกใจเลยครับโอ้สามีฉันหายไปไหนผลปรากฏว่านะครับดื่มหยงเหิงแล้วแข็งแรงนะครับไปไหนตอนไหนนั้นโอ้คนในหมู่บ้านนี้ดังมากๆนะครับคนนี้ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นคุณเยาวเรศนะครับมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะสุดท้ายนะครับก็ดีขึ้นได้ด้วยสมุนไพรจีนหยงเหิงของเรานั่นเองนะครับ อืมนะครับก่อนดื่มและหลังดื่มเห็นไหมครับ ผิวพรรณนะครับ โอเคครับสมุนไพรจีนหยงเหิงของเรานะครับ อ่าป้องกันนะครับภาวะผิดปกติต่างๆของร่างกายและเป็นตัวเชื่อมโยงนะครับและประสานให้ระบบกลับมาสมบูรณ์ ได้ดีขึ้นนะครับด้านการรักษาด้วยใช้ ผสมผสานกับการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันนะครับอ่าสังเกตไหมครับว่า หยงเหิงของเราเนี่ย นะครับเราต้องใช้แพทย์สองทางเลือกนะครับแพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็แพทย์ทางเลือกของเรานั่นเองก็คือหยงเหิงเห็นไหมครับพอสังเกตไหมครับว่าบางคนดื่มหยงเหิงแล้ว อ่าบางคนกินยาเคมีเป็นเบาหวานความดันไขมันเนี่ยเวลาเราไปหาหมอนะครับเรายิ่งดื่มยิ่งเพิ่มโรคเห็นไหมครับเพราะว่าไตทำงานหนัก นะครับบางคนกินเบาหวานความดัน สามสี่ เม็ดห้าเม็ดอ่าพอดื่มพอกินยาไปมากๆโรคไตถามหาอีกเห็นไหมครับสะสมไตทำงานหนักอีกแต่ทำไมบางคนดื่มหยงเหิงเห็นไหมครับยิ่งกยิ่งกินยิ่งลดโรค อ่าพอเราไปหาหมออ่าความเบาเบาหวานอ่าความดันเริ่มดีขึ้นหมอก็งดจ่ายยาเห็นไหมครับเราใช้แพทย์สองทางเลือกหมอให้ทานยาอะไรเราทานไปแต่อย่าขาดหยงเหิงนะครับโอเค ตรงนี้ครับอ่าเป็นยังไงบ้างครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของ อ่าข้อมูลสินค้านะครับการดูแลสุขภาพ ในเรื่องของมนุษย์ของคนเราไปแล้วนะครับเราก็รู้ว่าในเรื่องของสมุนไพรจีนหยงเหิงนั้นเราคงควรดูแลสุขภาพอย่างไรนะครับทีนี้มาดูนะครับในเรื่องของสินค้าอีกหนึ่งตัวของบริษัทจอยคอยนั่นก็คือนะครับการดูแลสุขภาพของพืชบ้าง อ่าหลายๆท่านก็เชื่อเหลือเกินว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เกษตรกร เยอะแยะมากมายนะครับเกษตรกรรมเกษตรกรนะครับปลูกพืชต่างๆนะครับวันนี้เราก็ มีปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดนาโนไคโตซานเยอะแยะมากมายนะครับกับบริษัทจอยคอยของเรานั่นเอง ปุ๋ยนะครับจะเห็นไหมครับว่าเรามีเครื่องจักรที่ทันสมัยโรงงานผลิตที่พร้อมครบครันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อันนี้เป็นนะครับปุ๋ยนะครับอ่า มูลค้างคาวหกสามสามนั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่าเห็นไหมครับเรามีอ่าโรงงานโรงงานของเรานะครับอินเตอร์โกเทคนะครับอยู่อำเภอขานุวรลักษณ์นะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับท่านใดก็ไปเยี่ยมชมโรงงานได้นะครับจะเห็นได้ว่า นะครับเรามีเครื่องจักรเครื่องมือที่ทันสมัยนะครับรวมถึงวัตถุดิบนะครับที่นำเข้าด้วยนะครับจากอ่าประเทศต่างๆรวมถึงประเทศสารสารอ่าเขาเรียกว่าไงจากประเทศอิสราเอลด้วยสังเกตไหมครับว่าประเทศอิสราเอลเนี่ยเป็นประเทศที่ เมืองร้อนใช่ไหมครับแล้วก็เป็นทะเลดินดินทรายเห็นไหมครับแต่ทำไมประเทศอิสราเอลเนี่ยเขาเวลาปลูกพืชทำไมพืชเขาถึงงามนะครับเพราะว่านะครับมันมีสารที่จะทำให้อ่าทำให้เขาเรียกว่าดินเนี่ยดินดีนะครับเราก็นำสารจุลินทรีย์ตรงนั้นมา ใช้ในปุ๋ยของเราด้วยนะครับในตรงนี้ นะครับสังเกตได้ว่าของเราใช้ได้ทุกพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นนาข้าวนะครับอันนี้สิบ สิบไร่นะครับได้สิบสองเกวียนเลยทีเดียวนะครับใช้กับนาข้าวนะครับดีมากๆนะครับแมลงไม่ค่อยกวนนะครับเพราะว่ามูลค้างคาวนะครับยกตัวอย่างก็คือมันจะมีแอมโมเนียที่แรงมากๆนะครับแมลงก็จะไม่ค่อยกัดไม่ค่อยกวนนะครับในตรงนี้เห็นไหมครับแล้วก็ทำให้พืชนี้ ต้นแข็งแรงนะครับต้นตรงนะครับ นี่นะครับอ้อย นะครับอ้อยก็ได้ค่าน้ำตาลความหวานที่ดีนะครับแล้วก็รวมถึงมีความอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็ในเรื่องของข้าวโพด อ่าข้าวโพดนี่ก็สีสดอ่า เมล็ดเต่งตึงเห็นไหมครับเราสังเกตดูที่ใบครับใบจะเงา นะครับลำต้นอวบอิ่มนะครับสมบูรณ์นะครับ อ่าแล้วก็มันเห็นไหมครับอ่ามันของเรานี่ โอ้โหเห็นไหมครับเกษตรกรนะผลผลิตเห็นอย่างนี้แล้วชื่นใจ นะครับ นะรวมถึงยางพาราเห็นไหมครับ อ่าทำให้หน้ายางกรีดง่ายแล้วก็รวมถึงว่าได้ผลผลิตจากน้ำยางเนี่ยมากขึ้นด้วยนะครับในตรงนี้แล้วก็อินอะไรครับ ปาล์มเห็นไหมครับ นี่ แล้วรวมถึงพืชต่างๆนะครับเราได้ทุกพืช นะครับทุกพืชเลยทีเดียวนะครับแตงโมแตงโมทุเรียนลำไยลองกองเห็นไหมครับนี่อันนี้อะไรครับโอ้โหมัน ในเนื้อที่หกงานได้สิบแปดตันเป็นไงครับอันนี้คือรากรากคือหัวหัวคือราก <laughs> เห็นไหมครับ โอ้โหอย่างนี้แน่นอนอย่างนี้ยิ้มเลย เห็นไหมครับอันนี้สิบไร่ สิบสองเกวียนนะครับนาข้าวเห็นไหมครับข้าวโพด เห็นไหมครับ โอเคครับปุ๋ยอีกหนึ่งตัวก็คือปุ๋ย เจ แอนด์ ซี นะครับหกสามสามของเรานั่นเองนะครับ อ่าของเรานะครับมีความพร้อมด้านการผลิตนะครับโรงงานผลิตของเรานั้นอยู่อ่ามีถึงห้าห้าที่ผลิตเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการผลิตเลยครับอ่าผลิตในเรื่องของ อะไรครับการผลิตปุ๋ยอ่าการเตรียมน้ำการเตรียมดินเห็นไหมครับ อ่าการเตรียมน้ำเห็นไหมครับแล้วก็เรามีห้องแลบทดลอง เห็นไหมเรามีห้องแลบทดลองแล้วก็ นะครับอันนี้เราใช้การทดลองนะครับได้มีคุณภาพแล้วก็นะครับเนื้อปุ๋ยของเราก็จะเป็นในเรื่องอ่าของ เป็นเม็ดสีส้มๆแบบนี้ครับซึ่งจะมีแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็มีซิลิก้าด้วยนะครับตรงนี้ อ่าแล้วก็พอก เห็นไหมครับพอกพอปุ๋ยเป็นสีขาวๆข้างในครับในตรงนี้ นี่ครับแล้วก็ เรายังนะครับบริษัทไอออนิกนะครับจำกัดได้เข้าพบสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์นะครับเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีใบจดทะเบียนถูกต้องนะครับและเป็นปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนาโนด้วยนะครับตรงนี้เราถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดลองนะครับ ในการแตกตัวนะครับ นะครับแล้วก็จุดเด่นนะครับในปุ๋ย อา เจ ซี หกสามสามนะครับก็คือ อ่าแร่ธาตุเป็นเม็ดสีส้มๆเนี่ยมันจะผสมไปด้วยแร่ธาตุอะไรครับแคลเซียมแมกนีเซียมซิลิก้านะครับ ตรงนี้ทำให้อ่าพืชทนแรงแข็งแรงนะครับตรงนี้แล้วก็มี เอ็น พี เค นะครับมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับสิบสามชนิดที่พืชต้องการเลยนะครับมีอินทรีย์วัตถุกรดอะมิโนมีจุลินทรีย์เห็นไหมครับจุดเด่นของเขาคืออะไรครับปรับสภาพ อ่า พี เอช นะครับกรดและด่างในในดินนะครับได้รวดเร็วนะครับระเบิดดินได้ดีนะครับอุ้มน้ำได้ดีเห็นไหมครับแล้วก็ธาตุอาหารครบถ้วนนะครับมีอินทรีย์วัตถุนะครับทำให้ดินสมบูรณ์แน่นอนครับวันนี้ถ้าดินเราอุดมสมบูรณ์นะครับแข็งแรงเวลาพืชเนี่ยมัน อ่าเวลาเราปลูกพืชเนี่ยพอดินอุดมสมบูรณ์แล้วมีแร่ธาตุที่สมบูรณ์อ่ะมันก็จะอุ้มน้ำได้ดีดูดซึมนะครับดึงเอาอาหารมาใช้ได้ดีเห็นไหมครับพืชก็เจริญเติบโต นั่นเองนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับอ่าเห็นไหมครับในเรื่อง อ่าได้ทุกพืชครับนี่คือในเรื่องของทุเรียน เห็นไหมครับนี่ทุเรียนนะครับสังเกตได้เลยว่าอันนี้ก็จะตายแหล่ไม่ตายแหล่นะครับรูปซ้ายมือนะแต่พอ อ่าหลังใช้ปุ๋ย เจ ซี หกสามสามไปยี่สิบวันนะครับก็เห็นสังเกตไหมครับว่าใบเริ่มเขียวขึ้นนะครับเริ่มสดใสขึ้นเห็นไหมครับเนี่ยเริ่มโตขึ้นอันนี้ก็นะครับเป็นท่านประธานสุริยาก็ไปลงพื้นที่นะครับก็ ไปทำอ่าอันนี้คือทุเรียนนะครับใบนั้นเหลืองใบแดงเห็นไหมครับ เห็นไหมครับใบไหม้นะครับพอหลังใช้ไปสี่สิบแปดวันนะครับเป็นไงครับใบเริ่ม เงานะครับเริ่มมันนะครับ อ่าธาตุสารอาหารเริ่มเติมเต็มแล้วครับ เห็นไหมครับก่อนใช้ อายุแปดเดือนนะครับหลังใช้ไปห้าเดือนนั้นก็เจริญเติบโตนะครับทุเรียนนะครับ นี่เห็นไหมครับผลผลิตแบบนี้ เกษตรกรนะครับยิ้มเลยนะครับ อืมนะครับอันนี้ก็เป็นผู้นำของเรานั่นเอง นะครับอินทผลัมเห็นไหมครับโอ้โหดกอย่างนี้เลยครับ นี่ครับเงาะ อ่าได้ทุกพืชทุกนะครับ ทุกพืชเลยนะครับ รสชาติหวานในมัน นะครับ ข้าวเห็นไหมครับ สังเกตไหมครับว่า ข้าวอ่าดูรากนะครับเห็นไหมครับ ใช้อ่ารูปซ้ายมือนี่คือการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ เห็นไหมครับ พอปุ๋ยเคมีเวลานั่นรากมันมันสั้นนะครับ ข้าวเวลาโดนลมโดนแรงมันก็จะล้มเห็นไหมครับ อ่า สังเกตว่ารูปขวามือเนี่ยใช้ปุ๋ย เจ ซี หกสามเนี่ยเวลาเราใช้ ต่อเนื่องดินดีนะครับรากก็จะยาวพอรากยาวมันก็ดูดเขาเรียกว่าไงมันก็สามารถเอาไปดึงสามารถดูดอาหารจากในดินอะออกมาใช้ได้เต็มที่ได้ดีเห็นไหมครับทำให้ข้าวเนี่ยพืชเนี่ยเจริญเติบโตเห็นไหมครับ นี่สังเกตนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นนะครับอ่าเห็นรอยยิ้มของเกษตรกรนะครับ เป็นไงครับรอยยิ้มแบบนี้ นะครับ เชื่อเหลือเกินว่านะครับ คนที่เกี่ยวกับเกษตรนั้นอยากได้อย่างแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของอาการเจาะลึกในเรื่องของข้อมูลสินค้านะครับ อย่าลืมนะครับว่าวันนี้ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับ ใน ภาวะแบบนี้นะครับ เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแล สุขภาพนะครับ เกี่ยวกับคนเราแล้วก็การดูแลสุขภาพของพืช นะครับ วันนี้ก็ เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ ก็ฝากทุกท่านไว้นะครับ ทุกท่านก็ได้รับฟังข้อมูลวันนี้แล้วนะครับ ของสินค้าบริษัทจอยคอยไม่ว่าจะเป็นยาน้ำสมุนไพรจีนยงเหิงนะครับ หรือปุ๋ยของเราทั้งปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดนะครับ ต่างๆของบริษัทจอยคอยแล้วนะครับ ก็นะครับขอให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จกับธุรกิจจอยคอยรับวันละพันถึงวันละหมื่นห้าทุกท่านเลยครับ วันนี้ผมสาธิตทองคำขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ